สวัสดีสุขุทุกคนครับผม เช้านี้ก็ ยางเลาะคือเก่าครับผม ยางเลาะลงไฮลงทาคือเก่าครับผม ยางเลาะลงไฮลงทาคือเก่าครับ เบิ่งไฮเบิ่งหน้าเบิ่งสวนคือเก่าครับผม เบิ่งเขางามๆครับผม เขางามๆกำลังสิออกห่วงแล้วครับ เริ่มสอดแน่แล้วครับผม เขาก็เริ่มสอดแน่แล้ว ยางหาหมองใส่ตรงกันครับผม ยางตามคลองน้ำไหลกันครับผม ยางหาหมองใส่ตรงใส่ไส้ครับผม เจอหมองน้ำขาดพอดีครับผมนี่ น้ำไหลมากครับผมน้ำไหลมาเรื่อยๆครับผม ครับผม แล้วนี่กับฝนหยุดตกหลายมือแล้วแหละครับ อาจจะน้ำไหลมาจากทางผลแหละครับ ทางบุรีรัมย์ทางโคราชทางบุรีรัมย์ครับผมไหลมากครับผม นี่ครับนี่ เดี๋ยวมาใส่หมองนี้แหละครับ นี่ครับนี่ครับโอ้น้ำไหลแห้งอยู่ครับนี่ เป็นตาหมานอยู่ครับนี่ ครับผมน้ำไหลแห้งอยู่ครับผมนี่ น้ำไหลแห้งอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวฮะ ตรงไงครับผม แต่บ่ได้ตรงเขียวไงกับเอาตอนครับผมเอา ตอนที่เอาไส้นี่คือที่บ่ได้ครับผมไส้มัน หมองนี้มันปองไงครับผม ต่อดังเขียวไงตรงไงครับผมมาใส่ครับผม